นี่ครับผมนี่กาวลาเท็กซ์ครับผมหาซื้อได้ทั่วไปครับทางเขาครับมันจะเหนียวครับผมแต่ใส่น้ำน้อยนะครับแต้วครับแต้วของห้องแต้วภาษาเหนือครับ ต้องกวมเลือกครับไปเช็ดออกที่หลังได้ครับ ครับผมสวัสดีครับ ผมช่างเบิ้ม iFurman ครับผม
ครับเอ่อช่างเบิ้มวันนี้เขามีอย่างจะมาเนี่ยให้ปีๆน้องๆมาพอบ้าง่
เอ อคลิปที่แล้วมาผมเคยแบบเอ่อผสมกาวผงฮื้อโป้พอได้มีคนมาถามตอนหลังมาว่า ผมจะมาสอนวิธีการ ถ้ามันมี กาวผงเนี่ยเนี่ยจะได้ผมเลยจะมาสาธิตว่า ผสมขี้เลื่อยกับกาวลาเท็กซ์ครับผม
อ๋อ อ๋อใช่
นี่ครับผมนี่ขี้เลื่อยครับผม
เอ่อเบิ่มขี้เลยเขาไปเอามาจากไหนนี่
จริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยมันจะมีขายในท้องตลาดครับผมแต่ที่ผมมีขายอยู่ครับ ครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตามลุงเลื่อยมันก็หายากอยู่เพราะนี่ต้องเป็นขี้เลื่อยละเอียดครับผม
อืมอืมอืม
มันถึงจะดีครับผมถ้าขี้เลื่อยหยาบๆแล้วมันก็บ่บ่ใครดีเหมือนใดครับ
อืมโอเคก็
ถ้าขี้เลื่อยละเอียดเนี่ยจะดีครับ
ถ้าใครอยากจะได้อยากจะถ้าจะต้องการจะใจก็ตักเข้ามาแล้วกันเนาะ
ครับผมแล้วมีน้ำน้อยนะครับผมมีน้ำครับ
อ่าก็ผสมน้ำเปล่ามันก็
ส่วนน้ำเปล่าครับตอนแรกผมจะบีบกาวเข้าไปก่อนครับผม กาวลาเทศครับผม
ก็เทกับก็ทั่วไปแหละหาซื้อได้ทั่วไป
เข้าไปครับนี่ครับผมนี่กาวลาเทศครับผมหาซื้อได้ทั่วไปครับถ้าซื้อผมนี่มีครบชุดเลยครับ
แผ่ อ๋อ มีขี้เลยด้วย
ครบชุด มีขี้เลื่อยแล้วก็มีกาวลาเทศคือหนึ่งขวดครับผมผสมครับ
อ๋อ
ขี้เลื่อยครับผม
พร้อมใช้งานเลย
พร้อมใช้งานได้เลยครับผมต้องกลัวครับผม
อ๋อโอเค โอเคแผล
ผมใส่ใจครับผมใส่ใจลูกค้าทุกคนครับ
เนาะ แผลใหญ่ๆเขาแนะนำเพื่อเป็น
แนะนำให้ใจตัวนี้ครับผม
กาวลาเทคเนาะ
มันยืดหยุ่นได้ครับผมนี่ครับกวนๆไปเองครับผม
บางเตียไอ้พวก
เนี่ยครับผมครับครับมันจะเหนียวครับผมแต่ใส่น้ำน้อยนะครับแต้วครับแต้วของห้องแต้วภาษาเหนือครับ
ถ้าบางเตี่ยเขาเจอกาผงเนี่ยถ้าแผงใหญ่ๆเนี่ยมันมันมันเหมือนเหมือนอาจจะแตกก็ได้เนาะ
แต่ครับมันกรอบครับผมมันกรอบอันนี้มันยืดหยุ่นได้ครับผม
เออแต่ถ้า ยืดหยุ่นเนาะ
ยืดหยุ่นครับ
แต่ว่าบางเตี่ยมันขี้เหล็กก็หายากหน่อย
หายากครับผมหายากครับผมแต่ที่ผมนี่ผมพยายามหาให้ลูกค้าทุกคนครับที่ต้องการครับผม
น่าจะได้เอาไปใช้งานกันง่ายๆเนาะ
ใช้งานได้ครับผมนี่ครับผมนี่ครับ ครับมันจะเหนียวครับผมนี่ครับแน่นอนครับแต่ต้องทิ้งไว้เป็นวันนะครับ
อ๋อกว่ามันจะแห้งเนาะจังมันเนาะ
อ่าครับผมมันจะแห้งจ้าแต่ว่าได้ใจความครับผม
แต่ว่ามันดี
ดีครับผมดีครับ นี่ครับหันก็ครับผมนี่ผมสนว่าครับผมนี่ครับ
เออช่างเบิ้มแล้ว
เหนียวครับผมเหนียวเหนียว
ไอ้ ไอ้ขี้เลื่อยผสมกาวเนี่ยเขาผสมสีฟูลงไปได้ด้วยก่อน
ได้ครับผมถ้าจะต้องการมาเดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนแล้วกันครับผมครับผม
อ๋อ อ่า ถ้าใครอยากจะผสมเพิ่มเป็นสีคล้ายๆก็ผสมไปเลย
สีค่ายลงแดงลงเหลืองลงตามตีพื้นไม้ครับผม
อ่า โอเค
ครับผม
อันเดี๋ยวเรามาโป้หอยต่อ
โปพอครับผม
หอยต่อเลยเนาะทางเบิ่มเนาะ
ครับผมนี่ครับหอยต่อเลยครับผม นะครับมันเหนียวครับผมนี่ครับ ต้องกวมเลือกครับไปเช็ดออกที่หลังได้ครับ เช็ดด้วยน้ำได้ครับผม
อ๋อเออเออเออ
ครับผมนะครับแน่นอนครับผม
เขาแนะนำเลยสำหรับใจหอย
นี่ครับผม
หอยแตกใหญ่ๆเนาะช่างเบิ้มเนาะ
สีมันเหมือนไปนะครับผมเดี๋ยวผสมในโป้โป้อีกทีหนึ่งครับผม
อ๋อ
มันจะเรียบ
อันนี้ก็เขาใจฮื้อมันฮื้อฮื้อมันเต็ม
อุด แผงใหญ่ก่อน
ฮื้อมันเหลือให้น้อยที่สุด
ให้น้อยสุดครับผมเลยจะโป้ง่ายๆถ้าโป้ดินสอพองเลยมันมีสิทธิ์
มันยุบบางทีมันก็บอยู่
ยุบ อ่าบายูครับผม
ขี้เหลือผสมกาวเนี่ยถ้าเขาโป้เสร็จแล้วมันแห้งเขาเนี่ยจะได้ต่อช่างเบิ้ม
อ๋อคัดครับผม
ขัด
คัดแล้วรองปื้นด้วยสลักและเกิดก่อนครับผม
อ๋อโป้ลงไปกำหนึ่ง
อ่าโป้มครับคือว่าต้องรองปื้นด้วยสลักก่อนแล้วก็แลกเกอร์เงา
อ๋อคือเขาท้าก่อน
รองปื้น อ่าทาก่อนครับผมทาเสร็จแล้วเนี่ยแต่ต้องคัดก่อนนะครับผม
อ่าคัดก่อน
คัดก่อนทำความสะอาดให้เรียบร้อยขึ้นผิวให้เรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วก็ที่นี่ก้อย
อ่า
ผสมดินโป้โป้กับตัวสีคล้ายๆพื้นไม้
อ่า อ๋อ
ครับผม
ก็คือว่าเขาทาให้ดินมันอิ่มก่อนหรือว่า
อ่าอิ่มก่อนครับผม
เนาะ
ครับผมดูดก่อนครับผมให้มันดูดก่อนแล้วนี่เราก็โป้ซ้ำตัวที่เขาโป้ขี้เลยไปก่อนครับผมเพราะมันแห้งละ
อืมอืม แห้งละ
อ่าทิ้งไว้วันหนึ่งแห้งละ
อืมแล้วก็เขาก็โป้ให้มันเต็มให้มันเนียนเรียบเลย
ครับผม เต็มเลยเนียนเลยอ่าเรียบเลยครับผม
โอเค
ครับผม
หลังจากเรียบแล้วเขาก็สามารถอ่าจะแต้มสีแต้มอย่างก็ว่ากันไปเนาะ
อ่าว่าไปครับผม
โอเค
ไปพอในคลิปที่ผม
เนาะไม่
ไว้
ไม่ว่าจะเป็นอ่าพวกดินสแลกก็ไปพอในคลิปเก่าๆได้หรือว่าตีแต้มสีเขาก็ทำไว้ให้ละเข้าไปดูได้
ครับผมครับผม ครับผมถ้ามีปัญหายังสอบถามในเพจผมได้เลยครับผม
อ่าสอบถามมาใต้วิดีโอได้เลย
ครับผม ครับผม
เนาะโอเคช่างเบิ้มสำหรับวันนี้
ครับผม
มีอย่างจะฝากแฮมก็
ก็มีอย่างครับผม อย่าลืมสีผมอย่างเดียวครับผม พอคนที่ขายกันครับผมหน้าตาดีสีก็งามครับผมครับ
ครับผมก็ ก็ขอบคุณทุกคนที่ว่า
ครับผมขอบคุณครับผม
ให้เป็นกำลังใจเนาะ
กำลังใจผมมาตลอดครับผม
แล้วก็อุดหนุนอ่า
อุดหนุนสีผมมาตลอด
ครับผม
ครับผม
สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ที่เนาะช่างเบิ้มเนาะ
ครับผมสวัสดีครับ